สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ Fitness First นะครับสาขาคลับไอคอนสยามของเรานะครับและที่เห็นนะครับก็คือคลาส Aqua Fit ของเรานะครับซึ่งคลาสนี้นะครับเป็นการออกกำลังกายในน้ำนะครับด้วยอุปกรณ์ที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นบาร์เบล ดัมเบล หรือฟินก็ตามนะครับคลาสนี้ช่วยทำให้เพิ่มความแข็งแรง รวมถึงกระตุ้นระบบหัวใจไหลเวียนเลือดนะครับสำหรับท่าที่1นะครับเป็น barbell push and pull นะครับก็จับบาร์เบลระดับหน้าอกของตัวเองนะครับจากนั้นใช้แรงของร่างกายของตัวเองนะครับผลักไปเวลาประมาณ 30 วินาทีนะครับแล้วก็ดึงกลับมาทำสลับกันแบบนี้นะครับประมาณ 2-3 เซตนะครับความสนุกนะครับจะทำให้สมาชิกเนี่ยได้มีการเคลื่อนไหวหลากหลายรูปแบบนะครับท่าที่2นะครับเป็นดัมเบล hook นะครับก็สมาชิกจะใช้ดัมเบลจับไว้ที่อุ้งมือของตัวเอง จากนั้นเราจะย่อตัวให้ต่ำนะครับแล้วก็ให้ดัมเบลของเราอยู่ในบริเวณน้ำนะครับใช้สันมือของเรากวาดมือไปด้านข้างทำเหมือนกับการต่อยแบบฮุกนะครับประมาณ 1 นาทีนะครับก็จะได้รับประโยชน์ในการฝึกความแข็งแรงช่วงบนของร่างกายแล้วครับ ในท่าที่ 3 นี้นะครับเป็นการออกกำลังกายที่ชื่อว่า jumping jack นะครับท่านี้นะครับเป็นการเคลื่อนไหวโดยใช้ฟินครับฟินเปรียบเสมือนหางของเรานะฮะการออกกำลังกายนี้นะครับเราจะเรียนรู้กันใต้น้ำนะฮะเพราะว่าฝึกความแข็งแรงของระบบหัวใจไหลเวียนเลือดนะครับแล้วก็ส่วนล่างของร่างกาย จะทำให้เสริมสร้างในเรื่องของพละกำลังกันด้วยทำให้ระบบ cardio ของเราพัฒนาขึ้นได้ดีด้วยครับอยากให้ทุกคนได้ลองฮะสนุกสนานพร้อมกับเสียงเพลงและการออกกำลังกายในน้ำ Fitness First สาขาคลับไอคอนสยามครับต้อนรับทุกท่านครับ